ครับผม จะให้หมายสองหมายแรกคนมากับน้อง หมายแรกน้ำคูณครับหมาไม้สองใสโคตร ใครเป็นเม็ดเนาะ ติดตามกันมาสิมานโมมานเด้อ มันหมาน ลุ้นกันเลยครับผม ตัวแรกตัวแรก เยี่ยม กับผม คือจะน้ำนี่เรียบร้อย <laughs> ว่างไหนน้ำแกงผัดแห้งอยู่บ่
ใส่ตัวเดียวครับน้ำพัดเข้าหิน
พูดอ่ะ โอ้ยปากเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยน
เดี๋ยวมือหน้ามาแก้มือใหม่
ครับ
ปลาอยู่แกงนี่เบิดเลยน้ำพัดโคตรแห้งเลย
พัดแห้งขนาด
โอ้ยผมก็สับบาทหนึ่ง บือจักตัวหมานอยู่ครับหมานอยู่ ผลงาน
ตรงกาย
เรือตรงกาย โอ้ยพูดอ่ะเพิ่น
โอ้ลาบปลาตองกาย
ลาปลาตองกายแซ่บๆโอ้ใส่ <laughs> โอ้โหว่าตัวน้อยนำไปยิงจนได้ มันหมาน
มัน รอบหน้า
รอบหน้ามาใหม่
เมื่อนี้ถือว่ามาเก็บประสบการณ์
แมนเก็บเกี่ยวประสบการณ์รอบหน้ามาแก้มือใหม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อดูการติดตาม มาแต้มเดียวหลักคนละแต้ม คลิปหน้าพบกันใหม่ ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่
ครับ